แน่นอนไม่มีอารมณ์ร่วม
เฮฮา เฮฮาจ๋า จ๋า เฮ้ย
เฮ้ย
ใคร สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam วันนี้กลับมาเจอกับ Nest อีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นเทปพิเศษค่ะ ที่ได้มาบุกบ้านของน้องเฮฮานั่นเอง
เย่
เย้ตอนนี้นะคะ Nest ก็มาอยู่ที่บ้านของคุณครูรักค่ะ
เย้
เย้
เอวันนี้
เย้ทำไม
<laughs> วันนี้ได้รับเกียรติเป็นอย่างมากคิดถึงน้องอยากมาเจอน้องวันนี้นะคะ
เนี่ย
น้องอายุ อ่าสามเดือนครึ่งแล้วค่ะ
สามเดือนครึ่ง
ก็เลยได้มาเยี่ยมน้องเฮฮาค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เฮฮามีของเล่นอันนี้มาด้วย มาเฮฮาทำหน้าพ่อมา แน่นอน
ผมหน้าพ่อ
อ๋อเฮฮางงไบร์ทบอกว่า น้องมีสิวแล้วจริงๆไม่ใช่นะคะ ยุงกัด
ดูดิหน้าบวม
ทำอะไรมาเหรอ
ผ่าฟันคุด
อ๋อโอเค
เกือบหายแล้ว
เดี๋ยวไหม
ฮะ
เทปทำพลาดน้องไม่ได้บอกฟันคุด
อ๋อล่ะ
นี่นะคะตอนนี้ก็ปีใหม่แล้วเฮฮาก็ได้ของเล่นมาเยอะค่ะ แล้วพี่ก็มีของขวัญมาให้เฮฮา
นี
ด้วย แต่อัน่นี้ไม่ใช่ อันนี้ของน้องมีอยู่แล้ว
อ่าของน้องเหรอ
ใช่
น้องเฮฮาจับมือพี่ทำไมอ่ะ
เอา ตัวเองละจับ เฮฮาหน้าเหมือนใครคะท่านผู้ชม หน้าต้องหน้าเหมือนพ่อแม่เขาอยู่แล้ว ถามทำไม ดูดิเฮฮา น่ารักกุกกิก
นี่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 
จึงเฮฮาร้องเพลง นี่คือเพลงที่เขียนในหัวใจ
เฮ้ยไม่ใช่ละ
เอาเหรอ
อย่าเพิ่งเซโนต่างหาก
<laughs> เฮฮาน่ารักจริง ไม่ใช่
อ่าละ
นี่นะคะ วันนี้นะก็ได้
เอาครูรัก <laughs> ดูครูรักออกทีวี
อ้าวคุณละออกทีวี
เฮฮานะ
อ้าว
อะไร
เฮฮาหน้าซอย
ไปแคนดิด พระเอก อันนี้มันเป็นรายการแอบถ่าย แกล้ง
อ๋อรายการแอบถ่ายโอเควันนี้นะคะ เทปพิเศษนี้นะคะ ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวขออนุญาตไป เล่นกับน้องเฮฮาต่อนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
น้องเฮฮาครับ
ไม่อย่าแกล้งน้อง
มองมองหน้าก่อนเร็ว มองกล้อง
น้อง
อ้าว
ก้มหน้า
ด้วย
ก้มหน้าทำไมอ่ะ
นี่ไง บายบาย เจอกัน Socialcam หน้าค่ะ น้องบายบายแล้ว บายบา
อ่า
ย